ติดตามชมคลิปใหม่ของพวกเรา TVmunk Official ก่อนใครขออีกทีครับผมก่อนใครไอ้บ้าทางนี้ใช่ไหม โอเค
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับ 4 3 2 สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
ยินดีเข้าสู่รายการ บอร์ดเกมไนท์
เกมไนท์
ก่อนจะทำอะไรต่อไปแชร์ก่อนเลยครับ
แชร์
แชร์คลิปนี้ก่อนเลยครับว่าแชร์คลิปนี้เราจะมีเกมแจก
เกมไหนอะพี่
ใช่ เกมอะไร
เกมอะไรไม่รู้เดี๋ยวค่อยบอก
เดี๋ยวเป็นเกมที่เราจะเล่นกันนี่แหละ
กดตุ่ม
ต้องเปิดเป็น
Public เปิดเป็น
public
Public ด้วย
ใช่
ค่ะเราอยู่ที่ไหนกันคะคุณดีโอ
วันนี้เราอยู่ที่ร้านโมเดลเกมบอร์ดเกมคาเฟ่นะฮะสาขาเพลนารีวัชรพลนะฮะรามอินทรา
อืม
อืม
กม.5 นั่นเอง
เพราะว่าเขามีหลายสาขา
ใช
มอแลเกม่เขามีทั้งสาขาที่นี่สาขาแอมปาร์คจุฬาแล้วก็ที่เออร์เบิร์นสแควร์
ครับผม
โอ้โห
ที่แถวมอธุรกิจบัณฑิต
เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จ
มีหลายสาขามาก
นี่ดูของกินเขาน่ากินมากเลย
ถูกต้อง มีอะไรบ้างครับ
นี่คือช็อกโกแลตฟองดูโอ้แล้วเป็น
โอ้ น่ากิน
ขอ
เนี่ย
อ่ะ
ลองหน่อย
สงสัยมานานแล้วมันเป็นฟองยังไงวะไอ
นี่ไงเดี๋ยวดูนะดูความเป็นฟองดูมัน
ฟ้า
อ๋ออย่าบอกนะว่าจะกิน
นั่นไง
นั่นไง
งำ
เรียบร้อย
อันนี้
อร่อย
ตลก
โอ้โหตลกแดก
ตลก
ปีด
นี่คือ
เดี๋ยวนะคือถ้าใครแนะนำเมนูไหนจะได้กินเมนูนั้นเหรอ
ถูกต้องครับผม
เอาอันนี้ว่า
รีบจับจอง
โอ้โห
พี่อ่านไม่ได้หรอกเมนูนี้มันอ่านยากหนู
มันจองนะ
ชื่อมันยากโอเค
จองไว้แล้วชื่อมันยาก
อันนี้นะคือราสเบอร์รี่ไลม์นะฮะนี่เป็นอิตาเลียน้โซดา
โอ ครับผม
หิวอ่ะ
สดชื่น
ทานโทษกะเพราสักกล่องนะ
เอาข้าวเปล่าไหมเบ้ยไม่มีเมนูอะไร
โทษที
ไม่มีกินกันหลิงอันนี้หลิงอันนี้อะไรคะหลิง
อ๋อ
อันนี้วานิลาเฟรเป้คือ
มันหายไปครึ่งแก้วแล้ว เพราะว่าอร่อยมากเมื่อกี้
มันอร่อยมากไงของหวานมาแล้วอันนี้
จ๋าจ้ะ
เรียกว่าเมนู BLT นะคะเป็น Waffle BLT ก็
อืม
ผม
คือย่อมาจาก Bacon Lettuce และก็ Tomato นี
มันมีความเป็นชีส่แล้วก็เบคอนเยอะมากเลยอ่ะไหนไหนขอลองหน่อย
ไหนชิม
โอ้โห
แล้วเลือกกัดมุมด้วย
ก็ยังคงตลกอยู่นะคะ
แดก
เสมอ
ใช้ซ่อม
ของดีใช่ไหม
ตัวแป้งวอฟเฟิลเหมือนของปลอมมากเลย
เหมือนเป็นอาหารโชว์
มันเหมือน
มันเหมือนอาหารโชว์อ่ะ
กูว่าอาหารเขาดีมากแต่วิธีการกินมันเหี้ยมาก
อันนี้อะไรอันนี้อะไรแนะนำเร็ว
เหรอ อ่ะกูว่ามึงจำชื่อไม่ได้แล้วของมึงเองอ่ะ
คุกกี้แอนด์ครีม
อ๋อ
ใช่ คือถ้าแนะนำอันนี้แล้วก็ต้องกินอันนี้อีกนี่ก็คือจะ
นั่นไง
โอเค
แค่เพียง5 นาทีพี่ตรงกินไป3อย่างนะฮะ
แต่ของผมนี่บอกเลยสีสันสดใสสวยงาม
อร่อย
ครับ
อะไรคะ
อันนี้ อันนี้อร่อยมากแอบชิมก่อน
ไม่ต้องมายุ่งของกู เดี๋ยวกูขอกูกินของกูบ้างมันคือ Blue Sky ลิ้นจี่
ครับผม
ชื่อหรือชื่อภาษาไทยว่า
ลิ้น
อร่อยว่ะ
Blue Sky ลิ้นจี่
<laughs>
คืออะไรวะ
ไม่ได้ขายไม่ได้ขายตรงไหนบูสกายลิ้นจี่ที่ไหนมีไหม
ลิ้นจี่ที่หอ
อ๋อ
ลิ้นจี่หน้าหอ
ลิ้นจี่หน้าหอลิ้นจี่หน้าหอ
ที่ก็ได้ที่ก็ได้หน้าก็ได้
พี่ก็ได้
ลิ้นจี่ที่หอก็ดีนะ
ได้ไม่ติดไม่ติด
แต่อันเนี้ยมันไม่ใช่แบบว่าลิ้นจี่อย่างเดียว
อุ้ยไตพังนะเนี่ย
มันคือ แอปมีแอปเปิลด้วยแอปเปิลเขียวด้วยมันเลยทำให้รสชาติกลมกล่อมอร่อยมาก
เปิ้ลเขียวแอปเปิ้ลเขียว ใช่
แล้วเกมที่เราจะมาเล่นในวันนี้ก็คือ Tempura หรือชื่อภาษาไทยที่ว่าแมวกินข้าวเหมียวเหงา
แมวกินข้าวเหมียวเหงา
พามพามพา
พามพามพามแพมแพมแพม
ม
ให้มันซ้ำซ้อนเข้าไว้
มีคี
ถ้าสนใจสั่งซื้อเกมนี้สามารถติดต่อไปได้ที่แฟนเพจบอร์ดเกมไนท์หรือจะซื้อได้ที่ร้านมอแดเกมทุกสาขาครับ
มีแล้วแต่สะดวกกันเลยทีเดียว
ใช่ไม่ว่าหรือว่าจะอยากติดต่อลองถามเกมอื่นอะไรเงี้ยสามารถเข้าไปถามในแฟนเพจได้
เกมนี้มาเล่นไงคะพี่เป้ย
เดี๋ยวก็ให้คุณชยุเขาสอนละกันนะคะเดี๋ยวโอนเข้าคุณชยุเลยค่ะไปกันเลย
ไปกันเลย
ไปกันเลย
สำหรับ Tempurra หรือชื่อภาษาไทยว่า แมวกินข้าวเหมียวง่าวพามพามพาม เป็นการ์ดเกมที่เล่นได้ 3-7 คน โดยการ์ดที่มีอยู่ในเกมนี้ประกอบด้วย การ์ดตัวเลข มีตั้งแต่เลข 2 ถึงเลข 7 การ์ด action และการ์ดแมวท้องอืด ก่อนจะเริ่มเกม เราจะนำการ์ดตัวเลขและการ์ด action มาสับและแจกผู้เล่นคนละ 5 ใบ จากนั้นทำการใส่การ์ดแมวท้องอืด 1 ใบ และสับเข้ารวมกับกองการ์ดที่เหลือเพื่อเป็นกองจั่ว จากนั้นเริ่มเกม ผู้เล่นคนแรกทำการเล่นการ์ด 1 ใบ ผู้เล่นคนต่อไปสามารถเล่นการ์ดได้ดังนี้ เล่นการ์ดตัวเลขเดียวกับกองกลางแล้วผ่าน เล่นการ์ดตัวเลขซ้ำกัน 2 ใบ เพื่อล้างการ์ดกองกลาง ส่วนการ์ดตัวเลขที่ได้ลง 1 ใบ จะอยู่กองกลางอีก 1 ใบ ทิ้งกอง discard เล่นการ์ด action บวก 1 จะเพิ่มผลรวมให้กับการ์ดกองกลางอีก 1 เล่นการ์ด action reverse turn ในการเล่นจะเปลี่ยนเป็นเล่นทวนเข็มนาฬิกา หากเล่นการ์ด action นี้ซ้ำอีก turn ในการเล่นจะกลับมาเป็นตามเข็มนาฬิกา เล่นการ์ดชี้ เลือกผู้เล่น 1 คนให้เล่นต่อทันที หากไม่เล่นการ์ดไม่ว่ากรณีใดก็ตาม จะต้องจั่วการ์ดขึ้นมือ โดยจำนวนที่จั่วขึ้นอยู่กับผลรวมของการ์ดกองกลาง รวมถึงการ์ด action บวก1ด้วย หากจั่วแล้วไม่เจอการ์ดแมวท้องอืด ให้เคลียร์การ์ดกองกลางลงกอง discard แล้วผู้เล่นที่จั่วการ์ดเริ่มเกมต่อ หากจั่วแล้วเจอการ์ดแมวท้องอืด ให้ทิ้งการ์ดแมวท้องอืด และได้รับโทเค็นแมวท้องอืด จากนั้นนำการ์ดกองกลาง การ์ดแมวท้องอืด และการ์ดจากกอง discard มาสับรวมกับกองจั่ว กลับ turn การเล่นเป็นตามเข็มนาฬิกา จากนั้นผู้เล่นที่โดนโทเค็นแมวท้องอืด จะเริ่มเกมในรอบต่อไป เกมจะดำเนินเช่นนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะมีผู้เล่นโดนโทเค็นแมวท้องอืดครบ 3 โทเค็น เกมจะจบลงทันที และนี่ก็คือทั้งหมดของเกม Tempurra ครับ
โอ้โห ย
กระจ่างเลยกระจ่างใส
เข้าใจแจ่มแจ้ง
เข้าใจเร็วมาก
บรรลุเลย
เพราะฉะนั้นแล้วเริ่มกันเลยดีไหมล่ะคนละ5 ใบใช่ไหม
มีแนะนำตัวก่อนเล่นไหมครับอันนี้
อ่ะได้
อ่ะได้ ผมเนี่ยสบายสบายอยู่นะ
อ๋อผมว่าสักหลังๆแล้วผมอยากสักอย่างเกิดเป็นคุณ
แนะนำตัวก่อนดีโอก่อนเลย
ได้ครับ
ได้ฮะเกมนี้เรากินกันเยอะมันอาจจะเกิดอาการปวดท้อง
ครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นผมคือแมวดีโอ คลายกดลดแน่นเฟ้อครับผม
โอ้โห
แมวเป้ยเฮ้ยขนฟู
เอ้
ใช่ขนเปล่าที่ฟู
ย
เฮ้ย
อะไรฟู
ฟูทั้งตัว
เอ้ย
แมวหลิงหลิงกินกล่องแก้ว
โอ้โห
น่ารักอะกรุบกริบวะเป็นหนึ่งกรุบ
อะไรวะ
หวานหวานแบ๊วๆมันแก้วแตงกวา
ผม แมวจากอินเตรีย
อินเดีย
อิตรตรงแมวคงกระพัน
แต่หลังมันมาสายนี้นะ คึกคักกันไปเลยครับผมแมววัด
กะว่าได้
มันเทคอีกทีหนึ่งดีกว่าวะ
อ่ะเหรอ
เออลองดู
ต้องแบบ
เฮฮากันไปเลยครับ แมววัด
อันแรกไปดีแล้วแหละ
ดีไหม
อันแรกอะไรอีกละ
แจก
มาแจกก่อนเนาะคนละ5ใบนะฮะ
เราเนี่ยเล่นกันเนี่ยเกมนั้นมันหาคนอะไร
มันไม่มีเราก็เล่นสนุกสนุกเฉยๆ
เออ
ฮะ
ฮะ
เกมนี้หาคนแพ้
เอาเหรอ
เอาเหรอ
คนแพ้เราจะมีอะไรให้กินเป็นพิเศษ
ก็กินแล้ว
กูให้กูกินอาหารดีๆจากร้านมอแดเกม ให้กูมาเล่น
แล้วก็ไปกินอาหารให้เยี่ยๆไปกินอะไรเยี่ย
แล้วก็
แต่เกมนี้ตรงไม่แพ้อยู่แล้วไงเกมนี้คนแพ้มันถูกล็อกมาแล้วพี่
เราสามารถล็อกเพื่อนให้กูจะจี้ไม่ให้ไม่แพ้อย่างเงี้ยได้ไหม
ๆได้
ได้
พี่สามารถทำได้ครับตอนนี้แจกครบคนละ5ใบแล้วเราก็จะใส่แมวท้องอืดลงไปในกองนี้
ครับ ครับ
ใส่ลงไปเลยป้าบ แล้วสับครับผม
ขอสลับด้วย
ถ้าสลัดมันขึ้นมาใบแรกก็สวยเลย
ก็สวย
ก็สนุก
อ่ะให้คู่อาวุโส
ให้กูเริ่มเหรอ
เอารู้ตัวอีกเหรอ
แมววัดแมววัด
อันแมววัดเริ่ม
มา
เมื่อกี้เลข4อยู่บนมึง ป๊าบจั่วง่าย
ตามผมใช่ไหม
ถูกต้อง
ผมจั่วเลย
ถ้าเจอก่อนตอนแรกจะฮาเลยมึง
ขอให้เจออืดเถอะ
เออ
ชับมีไหม
พาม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 
ไม่มี
เออ safe
ลงมาใบหนึ่ง
อ่ะไปสี่
จั่วค่ะ
โอ้โห
ถ้า
อีหลิงเจออืดแน่
จั่วกันอย่างรวดเร็ว
เขาลงอะไรมาไม่ว่าจะ7จะ10กว่าอะไรจั่วไว้ก่อนขึ้นมือไว้ก่อนให้มีเยอะ
เลยอ่ะ
นี่มึงจั่วกันหมดเลยเหรอ
ๆจั่ว
ใช่แล้วเปิ้ลก็ลงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
โอ้โหก็จั่วดีครับอย่างนี้
อ้าว พี่ก็ไม่น่าถามแตงโมหวานกรอบเปิดท้องดูพี่ว่าอยากจะกินของหนัก
ครับ
เอาซูชิชุดใหญ่ไปเลยครับผม
โอ้โหหิวช่วงนี้หิวอะพี่
ชุดใหญ่ไฟกระพริบ
กลับไป
จะอ้าว
วนกลับ
reverse กลับมานี่ลง7หรือลงคู่แต่ผมจะ reverse กลับไปหาพี่ครับ
เอา
อุ้ย
บวก1ไป
อ่ะเท่ากับตอนนี้กองกลางมี 8 แนทแยก
งั้นก็ต้องไปอีตรงแล้วถูกไหม
โห
มานะฮะ
เชื่อไหมจบแปดไปก็ไม่เจอแม่
ไม่เชื่อ
อ่ะกูลองให้
จั่วไป
อ่า
ดู 1 2 3 8ไปไม่เจอแมวหรอกบ้าบอใครก็จะเจอ ปึ๊บ
ไม่
เชื่อไหมจั่วแปดไปก็ไม่เจอแมว
จั่วแปดไปก็ไม่เจอแมวก็ไม่เจอแมว
เกมนี้อย่าไปจั่วคนที่จั่วน้อยที่สุดในเกมนี้คือผู้ชนะครับผมเฮ้ย เรามีเป้าหมายแล้วนะ
ร่วมมือร่วมมือ
ร่วมมือ
สามสอง
เอาแมวอื่นนี่ครับกลับเข้ากอง
เราเป็นคนใส่นี่
ถูกครับผมไม่ยังไงก็ต้องสับฮะแต่ว่าพี่ตรงมีสิทธิ์ว่าจะใส่เพิ่มอีกใบหรือเปล่า
ใส่ไปดิ ทีแรกคิดว่าจะใส่ได้5ใบกูจะใส่แม่ง5ใบเลยตั้งแต่ตาแรกเอาให้แม่งตายครบทุกคนเลย
ใส่แบบนี้มันจะเห็นเลยว่าเป็นแมว คว่ำคว่ำ
แล้วก็ เอาไปเลย5
จั่วไป
ปักโป๊ะเตะโป๊ะเตะพามพามพาม
พามไม่เจอค่ะ
สำหรับยาธาตุน้ำขาวน้ำแดงต้องการสปอนเซอร์หรือจะเป็น ตาโตเรายังว่างอยู่
กำลังอืด
กำลังอืด อ่ะสองไปก่อนสองไปก่อน
เฮ้ยสองไม่จั่ว
สอง
ไม่จั่ว
ก็อยากเขาอยากให้พี่จั่วเยอะๆ
เห็นตัวอย่างแล้ว ตัวอย่างแล้ว
ตอนนี้ play safe ไปก่อน
เดี๋ยวจั่วไปเลยสี่เอง
ซีโอเจอละ
ชับ โอ้ยหวานกรอบอร่อยยังไม่เจอ เราต้องรีบดองการ์ดเกมนี้ผมรู้ว่ามันจะเพิ่มทีละใบทีละใบแต่ละ turn
จะเจอจุ้ย จั่วให้ดูโจ
อ้าว
จั่วไพ่อะนะ
จั่วไพ่
โอ้ยชงให้หวานเจี๊ยบ
อย่าไปชงให้มันมากมันก็เนี่ยครับ
จั่ว
มึงชงมาดิมึงชงมาดิอ่ะเดี๋ยวกูจะจั่วให้ดู
จั่วไพ่อย่างพี่เป้ย
จั่วเอง
อย่างเงี้ย ตอนเขาชงเราหวานเจี๊ยบ
จริงๆมันไม่มีอะไรไม่มีอะไรหรอกมันก็
มันก็เล่นมันก็ห่าง
ไม่โกง
ได้ที่ช็อตจั่วสี่ใบงั้นผมให้พี่สี่อัน
กระจอกเลขสี่พี่มีพี่บอกเลยพี่จะไม่จั่ว
คนจริง
แต่ตรงจ้ะ
จั่วจริงเหรอ
เอาจั่วดิแปดใบเอง
มันไม่มึงไม่สวยอะไรขนาดนั้นเลยตรงแปดใบ
จริง
บ้า
ถ้าสวยขนาดนั้นนะวอฟเฟิลได้ยกให้กินคนเดียว
ได้
อย่าพูดว่าหัวเรียกว่า ใส่เลือดดีกว่า
อะไรใครมันจะไปเจอสวยบ้าอะไรเบอร์นั้น
ห้า
เฮ้ยว่ากูได้กินแปลกๆมึงจั่วไปแล้วอ่ะมึงจั่วแล้ว
อย่าไปทำว่าแถวนี้ ไปสวย
ไหมล่ะ
สีแดงๆเขียว
ไม่มีว่ะ จะไปสวยได้ยังไง
มา
สองไป
โอ้ย
กูเอง
เอ้ย
ถ้ามันจะสวยขนาดนั้นอ่ะ
มันต้องสวยได้มือ
มันต้องสวยด้วยตัวเอง
จัดไปแม่หลิงกินกล่องแก้ว
อุ้ยเชี่ยแม่งเสียว่าแบบนี้เลย
อย่าท่าน้ำขาวตากระต่ายบิน
ลงมาลงมา
ต่ำต่ำต่ำ
จะเล่นกับแม่ใช่ไหม
ต่ำต่ำ
ตอนเช้าคุณแม่กินไม่ค่อยลงเบา
โอ้โห โอ้ยชุดใหญ่ไปเลยมึงมี7ไหมมึงลงไม้ถึงกูกูจะลง7ด้วยไอ้ที่จั่วจะหนักๆ21ใบ
อย่า
เราต้องลงมันจั่วก่อน
ตัวนะ
ๆ7ใบ
เฮ้ยมันไม่สวยถึงที่กูหรอก
ได้
เดี๋ยวความมั่นใจเรื่องดู
มันไม่สวยถึงที่กูหรอกมันไม่สวยถึงที่กูหรอก
มันไม่เจอหรอกจะไปซวย
บอกแล้ว
อุ้ยโคตรสวยอ่ะ
แล้วมันเป็นสองใบสุดท้ายอ่ะ
เรียบร้อย
ไม่ใส่เพิ่มไม่ใส่เพิ่ม
สับใต้โต๊ะเลย
ไพ่เหลือน้อย
สับใต้โต๊ะเรารู้คนเดียวว่าเราอยู่ตรงไหนเอ้ยหรือไม่เราก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนเหมือนกัน
มึงก็ล็อกไปสักคนที่สามอ่ะ ถัดจากมึงก็กูนี่หว่า สอง
ลง7ไปเลย
มาเลยโอ
โอ้ยลง7ตอนนี้อาหารเริ่มไม่ค่อยย่อย ใช้สวนละกันคล่องดี
กลับด้าน
กลับไปหาพี่เป้ยครับ
นี่ลงนี่เลย
อ้าวชี้
อีตรง
เอ้ยโหเราไพ่เขาเยอะแยะเลยยังไงเขาก็มี7
เฮ้ยตอนนี้ IDO มันไม่มี7เพราะฉะนั้นเรามี7เราต้องใส่7ลงไปแล้วเราต่อ
ไม่ต้องจะเอาให้พี่
แปลก
ก็ยังไงก็ต้องมา
แปลก
7
อยากให้พี่วัดโดนพี่วัดมันดูเป็นแบบเป็นแมวมีบุญนะมันอยู่ในวัดไง
ดีโอ
ครับผม
21ใบ
ได้เลยงั้นผมสวนซ้ำ
จั่วไปเลยพี่วัด21ใบใครจะไปเจอ
หรือพี่วัดจะลงคู่2ใบล้าง21ใบทิ้งก็ได้
จั่วไปเลย
คนจริง
21ใบมันก็ครึ่งกล่อง เดี๋ยวไม่เป็นไรเราไม่ต้องรีบ การ์ดเยอะจะไปกลัวอะไร
คู่2อ่ะทิ้ง2ไว้ใบหนึ่ง
ตรงตรงคะ
เอาไป
2
4ใบเหรอ
กลับตัวเลย
จั่วเหรอ
เลย เดี๋ยวว่าอีกแล้วนะ
ในกรนั้นมันมี3แล้วนะลองพูดอะไรที่มันจะไม่เป็นลางกับเราสิ
ไม่พูดดีกว่า เงียบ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 ดีกว่าดูจากแบบตัวอย่างทั้งหลายที่พูด ยิ้มยิ้มพิมพ์ใจ3ใบ ไม่ต้องพูดอะไรมากคนจริงเขาต้องเงียบดูสิว่าเงียบจะได้ผลไหม
ได้ผลไหม สรุปแล้วพูดก็ไม่ได้ผล
เอาไป
ก็ไม่เป็นไรก็ใสๆก็ใบเดียว
ใส่อีกไหมล่ะ
ไอ้สัตว์ละ
โอ้โหเอาอันนี้ไป3ด้วย4ใบ
ตอนนี้หลิงโดนเป้ยโดนตรงโดน
ใช่ผมกับพี่ยังรอดปลอดภัย
รอด
เดี๋ยวก็โดน
ไม่โดนหรอก โอ้สองเบาๆจั่วไปดิ
วนมาที่พี่เป้ยครับ
จั่วก่อน
จั่ว
ไพ่ก่อน
สองโดนนี่
โอ้ยรอดมีกระอึกกระอึก กระอึก
รอด
คงจะเห็นอะไรแดงๆแต่มันไม่ใช่อะไรเงี้ยเลยเสียวๆ
อ่ะงั้น12ครับ
18ครับ
โอ้
ย
โอ้ย30 36โอ้ย ผมก็ยังคงใช้หลักสูตรเดิม
กลับไปใช่ไหม
สวน
ดีมาก
สวนไปหาพี่เป้ยใช่ครับ
หก หกอีกหกอีกหกอีกพี่วัดมันไม่มีไพ่คู่
บวก1เป็น 37
บวกหนึ่ง
อุ้ย 38 44
กูมี double
อ้าวล้างออเดอร์
อ่ะเหลือ3
ผมจั่ว
สบาย3ใบ
ฮัทชับไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอดปลอดภัย
มันเป็นวันของกูเว้ยกูจะไม่โดน
ผมจะคอยดู ตาปักปักเป้า
ยาวไปยาวไป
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 มีเลขกันจังเลยกูมีคู่
โอ้ย
เดี๋ยวคู่มึงก็หมด มึงก็หมด
พี่มีคู่อ่ะงั้นผมมีขี้ก็ได้ จั่ว3ใบ ใครมันจะไปได้ซ้ำๆกันบ้าบอเปิดเฮ้ยโอ้ยเหี้ย2ใบเลย
พี่คะไปพหลโยธินไปปะคะ
ไปครับผมเริ่มต้น35แต่ถ้าเกิดไปไกลกว่านี้เดี๋ยวพี่บอกส่งแก๊สอ่ะผมใส่เพิ่ม
อุ้ย
5ใบ
อันนี้คือรีบไปไหนต่อกันปะคะ ดูแบบอยากเล่นเกมเร็ว
คนโชคดีมันก็ต้องจั่วแล้วไม่โดนอ๋อเริ่ม turn ใหม่ทุกครั้งต้องเป็นสีแดงด้วย
โอเค
เพราะฉะนั้นก็จะไปหา
พี่วัด
เอาไปชุดใหญ่ไฟกระพริบครับผม
จั่ว
จะเอา
1 2
ว่าโดน
3
ว่าโดน
4
มาแน่ๆ
5
มาแน่ๆไม่ได้กิน
6 7
เต็มๆครับ
ไม่โดนครับ
เฮ้ยอะไรวะ
ตื้อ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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โป๊ะเป๊ะ
เ
ปิด
โอ้โห double เพียบเลย
โอ้ย
3ก่อน
จะเอา
จั่วเลยไหมเพื่อน
จั่วไปเลย
จั่วเลยเนาะ
จั่วไปเลย3ใบเอง
อย่าเสียเวลา
ไม่โดน
ไอ้
เอาไป
เหมือนยืนอยู่ที่สูง
ถ้าน้องโดนเนี่ยก็จะไม่โทษใคร ไม่อยากจะ
เอ้ยกูชอบจังหวะชักกระตุก
เอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่
จัดมาเอาสัก3 4ก็พอ
ให้คุณแม่
ขอเก็บไพ่ skill
จั่วเหรอ
จั่ว
เฮ้ย
จั่ว
มันเยอะนะมัน5ใบนะ
3ใบ
เล่นตามเกมค่ะ play safe ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ3ใบไปก่อน เล็กสวยเล็กสวย
ต้องจั่วช่วงนี้ต้องจั่วรัวๆแรกๆ
รู้ใจผมจั่วจัดไปวัยรุ่นเปิดชับปะเตอร์
ถ้ามึงลงสี
จริงๆคืออีตรงนะแต่มันชอบไปสวยตรงดีโอ
เพิ่มไปอีกหนึ่ง
ให้มันครบถ้วน6ใบเต็ม
นี้ได้สับได้ไหม
เอาอันนี้ให้เข้ากันก่อน คลุกเคล้า
ลงอะไรมากันเลยก็ได้กูลงใบแรกกูจั่วหมด
ได้ให้พวกเราเห็นเป้าหมายแล้วเว้ย
ใช่เห็นแล้วแหละ เห็นแล้วแหละ
กูก็ไม่น่าพูดให้เข้าตัวพี่วัดจัดไปชุดใหญ่เต็มอิ่ม
เอาไปเหรอ
บวกไปเลยจะได้เป็น8
เอ้ย
ตากูเหรอ
เออ
ลบไปลบไปจะได้แบบเบา
ๆลบไป
เหลือ2
พวกเราต้องจับมือกันไม่ให้โดน
จั่วอยู่แล้ว2
ไม่เอาอ่ะ
ไม่
รอด
ตอนนี้เราต้องส่งเสริมน้องมัน
ไม่ตรงใครก็ได้ไม่เอาพี่
คุณแม่
อยากให้พี่วัดโดน
เลยจั่วเลย
3มา
กองใหญ่อุ้ยทีละใบด้วย
อุ้ย
รอดรอดสามไปสามไป
3ไป3ไปอ่ะงั้นผมชี้พี่ตรงครับ
เอา
จั่วดีกว่า
จั่วเลยเหรอ
จั่ว
โดนนะอันเนี้ย
ไม่โดน
โดน
ไม่โดน
โอ้ยอยากให้พี่วัดโดนอ่ะ
คมคอหนึ่งเข้าไปน่ารัก
แตงโม
2สบาย
วัด
จั่วมา
จะไปเจอได้ยังไงเราแน่นๆนะแน่นๆหิวหน่อย
โอ้โห
เจ็ดดมกันดม
ดม
ได้กลิ่นแก๊สได้กลิ่นแก๊ส
การมีเทระเหย
ได้กลิ่นแก๊สบวกไปก่อน
อันนั้นลงเจ็บแบบเบาๆอันนี้ลงแบบหนัก
โอ้โห
เก็บการ์ด
ใบดีนะการเฮ้ย
อีกทาง
บวกไปอีกหนึ่ง
เอ้ยอีกสอง
พี่วันไม่มีเลข7หรอ
มีเต็มไปหมด โอ้โหแต่ว่าเดี๋ยววนๆไปอีกรอบหนึ่งกูได้ลงได้หนัก
บวกไปหนึ่ง
ตรงจั่วดิ
ล้างไป
เกี่ยวออเดอร์
หลังสูงหลังสูง
เฮ้ย
ว่าแก๊สอ่อน
<laughs>
เบอร์3อยู่แถวปอดยังไม่ลงข้างล่าง
เราแค่หนึ่งเองเราไม่กลัวอยู่แล้ว
ข้างล่าง
อยู่ข้างล่าง
ไว้อยู่ข้างล่าง
จั่วไปเลย รอด
รอด
โอเค
วางแผนกับคุณแม่เพราะว่าอันเนี้ยเป็นแม่ลูกกันแล้วศีลเสมอกัน
แหมเราเลือกลงอันที่ดีเหลือเกินไม่มีนั่นแหละ
เอาบวกหนึ่งไปบวกหนึ่ง
บวกหนึ่งหวานๆครับเป็นสี่
พี่วัด
จั่วไหมพี่
ไพ่มีใช้ให้คุ้ม
โอ้ยเจ็ดแล้ว 10
ตอนแรกจะจั่วซะเลยคือน้ำลายดังเอื้อกเลย
10เว้
จั่วได้จั่วได้จั่วได้ อันนี้ไม่น่าโดน
อยู่ข้างล่างเว้ย
จั่วได้จั่วได้
เดี๋ยวมันไม่น่าโดน
โอ้โห
อยู่ข้างล่างสี่ใบ
แรก
จำได้ไหมตอนที่ตรงจั่วพี่บอกมันเจอ มันแอบทำสัญลักษณ์ไว้แล้วไอ้ตรงนั้นพี่รู้เลยอันเนี้ยไม่มีรอด
อ่ะงั้นพี่วัดไป พาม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 
กี่ใบ
10ใบ
10ใบ
โดนอยู่แล้ว
1 2 3 4 5 6 7 8
ที่พี่บอกว่าพี่ตรงทำ
9 10
ใช่ไหม
อืม
ตรงเห็น
มาเลย
เรียบร้อย
สองใบเรียบร้อย ต้องให้โดนซะบ้าง
โดนให้พอรู้ว่าความรู้สึกการโดนเป็นยังไง พี่เอาไว้บนๆดีกว่า
แต่เห็นสลับไปแล้วนะมั่วซั่วมากแล้วบอกเอาไว้บนบน
มัวซัวตัวเหลงมา
6ไปเลยดีกว่า
อุ้ยหมึกน้อยกลอยใจ
บวกหนึ่งไหม
เอาไปจั่ว
อ้าว
12
สองใบ
วิโดนดิง
อึบอยู่ละ
กินเลอเปรี้ยวมาเลยที่นี่แสบคอเลย
เอาไงดีลูกส่งไม้ถึงพี่
ไม่เห็นหรอก
อุ้ย
เป้ย
เฮ้ย อย่างเงี้ยแปลว่าหลิงมันไม่มี6ต้องวนกลับไปมันให้ได้
แต่ก่อนจะไปถึงหลิงไปหาพี่ก่อน
โอ้ยตามกันไป
31แน่นๆเต็มกอง
มือกูสั่นเลยกู6ไปสุดท้ายแล้วด้วย
ไอ้
ใครบอกลิงไม่มีหก
เฮียกี่ใบแล้ววะ 43
กูก็ไม่น่าจะมีเหมือนกันพี่เคยบอก
อีตงเอาหรือจะจั่วฮะ 43 ใบเองพี่
ยังไงก็ไม่เจอ
กูมีไม่ต้องห่วง จะชี้มากูกูก็ยกชี้คนอื่นต่อ มึงชี้หากูกูชี้หามึงมีแค่นี้เลย
เอาไปลบ
อะไรเกือบได้กินชุดใหญ่
ขอบคุณมากเลย
ไปไปคุณแม่เราช่วยกัน
เบา
ไป 2 2 4 2 3 6
พี่วัด6ใบใครก็ไม่จั่ว
จั่วไป
2 4 8 2 5 4พันลงไปทีละ2ละ2ละ2
10ใบลูกสาวเร็วเชื่อคุณแม่
เอาต่อได้ลูก
ดมก่อนดมก่อนไหม
ที่สุดกลิ่น
แสบคอ ลูกสาวลงก่อน
12 6 2 12ล้างดีกว่า
อุ้ยมัน
แรด
เหลือใบเดียว
เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว
ไปพี่วัดครับ
โอ้โหอ่ะวนช่วยวนไปถึงดีโอกันหน่อยนะเรา
โอ้โหต่อสะพานบุญ
สถานบู
โอ้โห
เฮ้ยมึงต้องมีนะเว้ยหลิง
มี
หลิงมีพี่เป้ยมีกูไม่มี แต่ผมมีชี้พี่วัดครับ เดี๋ยวฮะบอกพี่ตรงให้ลงไพ่หน่อยฮะ
ดีโอไว้มึงลงไพ่หน่อย
อีดีโอ
ตัดละแน่เฮ้ยผมไพ่หมดมือก่อนทำไงวะ
จั่วดิ
สามใบ
จั่วก่อนใช่ไหม
แล้วมีให้เล่นไหม
สารแหน่
ไอ้
แล้วก็เล่น
รอยยิ้มพิมพ์ใจบวก1ไปครับผม
ให้พี่วัด
ไอ้เหี้ยกูรู้สึก feel เหมือนขนลุกจริง
เหมือนยืนอยู่ที่สูง
มี
ไอ้
ไอ้บ้าเอ้ยไปต่อ
โอ้ย
รำคาญเดี๋ยวก็ไปอย่างนี้ก็ล้างๆให้มัน
จบไปเสียดีกว่า
เขาสาสร้างมาฮะ
ไม่
ใครมันจะไปจั่วมันไม่มีใครจั่วอยู่แล้ว
7 ใบ
มันแต่มันจะมีคนที่โดนบังคับให้จู่
ลูกสาวไม่ลงต่ำเลยคุณแม่เลยคุณแม่ไพ่หมด
ไอดีโอเหลือ2ใบ
ใช่
ผมมีคู่
ก็ลงมาสิ
ผมตอแหล15
พี่วัดเอาไปให้ถึง
มี7ไหม
ไม่ดี
พี่เก็บ7ไปได้ไหม
มีบวกมี
ตรงวน7ให้ดี
เป้ย
ให้อ้าวให้เป้ยเหรอ
มันจะได้ตอบวิดีโอ
อ๋อ
โอ้ยเย้ย
กี่ใบอ่ะ
15 15
ล้านดีไหม
ไม่มี7เหรอก็ตอแหลปกติไม่เคยพูดจริง
ความผิดกู
มันคงโกหกเราแหละเราก็เลยลงการ์ดไปให้มันลงมันจะไม่มีจริงอะดิ
reverse
เอ้ย อ้าวลูกสาว
ลูกสาววกหนึ่งไปก่อนคือคุณแม่ แอบสะใจอ่ะ
กูบอกแล้วอย่าจับคู่กัน
หมูปิ้งใช่ไหม
ไปค่ะ
ไปต่อ
โอ้ย
วัดส่งไปให้ถึง
ล้างไปก่อนล้าง
พี่วัดอย่าล้างอย่าล้างโดนยังไงก็โดน
เราเริ่มใหม่อยู่แล้ว
ยังไงก็โดน
ทางนี้อยู่แล้วมันต้องโดนล้างไปก่อน ไป
โอ้ยดูทีละใบ
กูขอดูด้วย
อ้าวเดี๋ยวพี่ดูพี่ก็รู้ไพ่ผมสิ
ไม่โดนหรอก
โอ้ยแม่ง
จบนะจบเกมนะอย่างนี้
จบดิ
จบเลยค่ะ
จั่ว3ใบใครมันจะไปโดนบ้าบอ3ใบไอ้บ้าเอ้ยมันอยู่ใบสุดท้าย
พวกชื่อที่เข้ากับเกมมากๆเนี่ยไม่รอดสักรายนะคะ
ทำตัวเองทั้งนั้นน่ะ
จริงๆอ่ะไม่ได้อยากให้ดีโอโดนนะ
ตอแหลแล้วเนี่ยตอแหล
เกมบัฟไม่เหรอเกมนี้
สรุปแล้วนะฮะ
ค่ะ
ยังไงล่ะฮะ
คุณแพ้
คุณแพ้ไงคะคุณดีโอใครกดรถนั่นเฟอ
อย่าลืมนะครับสนใจ
เกม Tempurra แบบจะได้ไปเล่นอื่นๆกันที่บ้าน
เอาไปเล่นกับเพื่อนๆได้เป็นเกมเล่นสนุกสนานตั้งแต่3 ถึง 7 คน
สนุกสนุก
20 นาทีก็จบแต่ว่าเราเล่นอาจจะนานนิดนึงเพราะว่ามันบ้าๆบอๆสามารถไปถามได้ที่แฟนเพจบอร์ดเกมไนท์หรือหาซื้อได้ที่ร้านมอแดนเกมทุกสาขาครับ
เย้
นอกจากนี้ยังไม่พอนะฮะ ที่ร้าน More Than a Game เนี่ยก็มีการจัด Monthly Challenge เล่นเกมกันทุกเดือนเลย ก็จะแบบเปิดเกมมาแล้วก็ดวลแข่งกันเลย
เหมือนสัญจรอะไรอย่างนี้ป้าแบบ
Something like that
มาแบบเล่นด้วยกันดีๆได้แบบปะ
ก็ติดตามข่าวความเคลื่อนไหวเรื่องเกี่ยวกับ Monthly Challenge ของทางเพจมอแดเกมครับ
ค่ะวันนี้ก็จบกันมาแล้วนะคะกับเกม Tempurra แล้วเดี๋ยว EP หน้าเราจะมาเล่นเกมอะไรกันติดตามได้ในรายการ
บอร์ดเกมไนท์
เพราะใครๆก็เล่นบอร์ดเกม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมากลับบ้านแล้วครับ สวัสดีครับผม
เดี๋ยวก่อน
จะไปไหนจะไปไหน เห็นแบบ
สาหร่ายสาหร่าย
คิดน้อย
มีความน่ากิน
เราเลยมีของอะไรให้กิน
อันนี้มันเหมือนข้าวปั้นญี่ปุ่น
โอนิกิริ
โอนิกิริ
ข้าวหน้าสาหร่ายข้าวห่อสาหร่ายดิพูดผิดนี่
โอ้ยโอ้ยไม่สภาพเหมือนตะไคร่น้ำ
เฮ้ย เคยดูพานไหว้ครูป่ะ
เออ
ไอ้ที่มันปัก
โอเอซิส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 
โทษนะ ไอ้นี่แท่งเท่าเนยก้อน
ไม่มีหั่นอะไรเลยเหรอ
ไม่มีหั่นฮะ
โอ้โห
กินเลย
กัดให้
มันน่าจะผ่านมือแล้วก็แบบว่าน้ำตรงมืออ่ะ
ไออาหารไม่เท่าไหร่หรอกแต่น้ำตอนปั้นเนี่ย
โอ้โหปั้นไปก็คุยไปอีมิน่ะแล้วก็ฟุดฟัดฟุดฟัดฟอฟัน
เอามากินขากรรไกรกูจะค้างไม่ได้
คนที่แพ้ก็ดูแลตัวเองไป
ข้างในมีไส้ไหมคะ
อร่อยนะ
ไส้บวยไส้บวย
ไอ้เหี้ยข้าวเหนียวล้วน พีคจริง
กินทีหน้าเหลี่ยมเลย
แป๊บนึงนะไส้อยู่ตรงไหนวะนี่คุณไม่คิดจะมีไส้ให้ผมเลยเหรอ
เอาก็บอกข้าวห่อสาหร่ายไง
แต่น่าสงสารจริงอะตอนนี้ทุกคนตรงนี้ดู enjoy
อร่อยมากอ่ะ
พูดอะไรถึงผู้ชนะนิดนึง
เคี้ยวจนหน้าเหลี่ยมแล้วดิโอ้ยสงสาร
แมวอืด อืดจริง และกินหมดนะน่ะ ไม่ได้เหลือนะน่ะ
ว่าไงนะฮะ